สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GEE CH ครับ วันนี้ก็เกม Black Desert Mobile อีกครั้ง และก็วันนี้นะครับก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ที่ผมจะเริ่มทำคู่มือผู้เล่นใหม่ฉบับปี 2022 นะครับ โดยคู่มือนี้ผมตั้งใจทำมาพอสมควรและพอดีเนื้อหามันค่อนข้างเยอะ และก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ทำให้ผมเนี่ยจะต้องไปรวบรวมข้อมูลทำใหม่อยู่เรื่อยๆมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมผมทำคลิปช้านะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับคู่มือมือใหม่สำหรับผู้เล่นนะครับปี 2022 นะครับ โดยที่เรื่องแรกเลยนะครับอย่างที่ผมจะบอกเพื่อนๆก็คือ ปัจจัย หลักภายในเกมนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันคือ quest หลัก สำคัญที่สุดเลยนะ quest หลัก แล้วก็ quest เรื่องราวเนี่ยจะรวมอยู่นี้ 2 กิจกรรม 3 อุปกรณ์ ทั้ง 3 ปัจจัยนี้จะเป็นส่วนช่วยในการดัน CP และระบบต่างๆ ผู้เล่นสามารถเข้าถึงได้ ดีที่สุดนะครับ อย่างที่ผมบอกไปคือ quest หลัก quest หลักนะครับ การทำ quest หลักจะเป็นการปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆ อุปกรณ์ รวมถึงสิ่งที่ต้องใช้ภายในเกมทั้งหมด อยู่ที่ quest หลักนะครับ แล้วก็ quest เรื่องราวด้วยนะ ต่อมา 2 คือกิจกรรมครับ พอเราผ่าน quest หลักไปสักพักหนึ่งเนี่ย บางกิจกรรมเนี่ยมันจะให้ถึง quest หลัก quest นั้นทำให้เราสามารถทำกิจกรรมได้ โดยที่ของรางวัลเนี่ยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลย มันจะอิงตาม patch ปัจจุบัน นั่นแปลว่าอะไร ถ้าคุณไม่ยอมทำ quest หลักของกิจกรรมเราก็จะไม่ได้ ซึ่งเป็นของที่ boost ผู้เล่นใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับ ดังนั้น quest หลักทำซะกิจกรรมทำทุกอาทิตย์นะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายคือ อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ถ้าไม่ทำ quest ก็จะไม่สามารถเข้าถึงอุปกรณ์ได้เช่นกัน ดังนั้นอุปกรณ์ก็จะเป็นส่วนถัดมานะครับ ที่ตามมาติดทั้งข้อ 1 และข้อ 2 นั่นเอง ไม่ทำ quest หลักใส่ไม่ได้ ถ้าทำกิจกรรมเราก็จะได้อุปกรณ์มาบวกอุปกรณ์อีกทีหนึ่งนะครับ แม้แต่อุปกรณ์ฟรีก็ได้จากกิจกรรมด้วยนะครับ ต่อมาครับก็คือเรื่องคำเตือน ผมก็บอกก่อนเลยว่าคำเตือนนะครับ ผู้เล่นใหม่ห้ามกด skip เกี่ยวกับการเล่นระบบต่างๆขาด เพราะว่า Black Desert Mobile นั้น มีระบบที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ผมคงอธิบายในคลิปนี้ไม่หมดนะครับ เพราะมันเยอะจริงๆ คงก็แค่อธิบายคร่าวๆว่าผู้เล่นใหม่จะต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับ ดังนั้น ทุกระบบห้ามกด skip Black Desert Mobile นะครับ ห้ามกด skip คำเตือนเลย โอเค ต่อมาครับก็คือเรื่องอาชีพ อาชีพใน Black Desert มันมีเป็นประมาณ 30 กว่าอาชีพเลยณขณะนี้นะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำว่าเล่นอาชีพที่ไหนดีที่สุด ผมขอบอกเลยว่าไม่มี สิ่งที่เล่นแล้วดีที่สุดคืออาชีพที่เราชอบที่สุด นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดครับทำให้เรามีความสุขกับการเล่นเกม ดังนั้นเลือกตัวที่ชอบเป็นตัวหลักได้เลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ อย่างผมบอกไปก็คือแล้วแต่ชอบเลือกได้เลย นะครับ เล่นเกมอย่างมีความสุขดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปตาม meta มันเหนื่อยครับ สุดท้ายนะครับเราก็จะต้องสร้างทุกตัวละครอยู่ดีนะครับเพื่อเล่นกิจกรรมต่างๆ และก็ระบบต่างๆ แล้วเราก็สามารถที่จะแยก ย้ายไปใช้ตัวรองก็ได้ในกรณีที่เราเบื่อตัวหลักนะครับ เปลี่ยนเล่นตัวรองก็ได้ดังนั้นควรปั้นทุกตัวภายในเกมครับผม ต่อมาครับณปัจจุบันณตอนนี้การแบ่งโซน CP นะครับในปัจจุบันจะแบ่งเป็นทั้งหมด3โซนใหญ่ๆด้วยกันนะก็คือผมจะบอกแบบนี้ 1. ทวีปบาเลนนอสจนถึงบาเลนเซียภาคเหนือนะครับทวีปนี้คือตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมจะเปิดเข้ามาในเกมให้ดูนะ เราอยู่ในเกมใช่ไหมครับทีนี้ผมไปที่แผนที่ครับ ในแผนที่นี้ก็คือตั้งแต่เริ่มเกมบาเลนนอสนะครับ จนด้านซ้ายคาร์บิออนทั้งหมดเซเรนเดีย เมเดียจนถึงตรงนี้ครับ บาเลนเซียครับ ที่ผมบอกไป ตรงนี้แหละครับ ดังนั้นอันนี้จะเป็นการแบ่ง CP ในช่วงแรกนั่นเองนะครับ การแบ่ง CP ช่วงแรกก็จะประมาณนี้ดังนั้นทวีปถ้าเราถึงทวีปนะครับบาเลนเซียภาคเหนือเราควรจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างอย่างแรกเลยคือดึกดำบรรพ์สีชมพูนะครับส่วนใหญ่ทางกิจกรรมเนี่ยจะแจกให้ผู้เล่นอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสแต่ควรจะบวก5นะ ต่อมาเครื่องประดับ สีแดงนะครับบวก3วัตถุโบราณบวก3สีแดงโทเทมบวก5นะครับปัจจุบันทำบวก6การันตีอยู่แล้วนะครับแต่แนะนำเลยว่าถึงทวีปนี้ต้องบวก5ต่อมาตาสัญลักษณ์นะครับแล้วแต่เลยว่าดวงใครดวงมันนะครับตั้งแต่สีส้มจนถึงสีชมพูนั่นเอง หินแปรธาตุเสริมประสิทธิภาพนะครับก็คือซูชิเนี่ยบวก6นะครับ CP ในช่วงนี้จะอยู่ที่ 18,000 จนถึง 20,000 แนะนำว่าใช้เวลาประมาณ1เดือน ถ้าไม่ขยันเล่นไม่ถึงแน่นอนครับอันนี้คือหัวข้อแรกนะเกี่ยวกับการแบ่งต่อมานะครับผมจะไปพูดถึงการแบ่งโซนนี่เนี่ย เดี๋ยวผมบอกไปทุกครั้งตั้งแต่ต้นคลิป quest หลัก quest เรื่องราวจะเป็นการปลดล็อกการเข้าถึงอุปกรณ์ใหม่ๆอยู่เสมอ ดังนั้นช่วงนี้ CP จะกระโดดมากๆใช้เวลาช้าสุดก็1เดือนอย่างที่ผมบอกไปแน่นะครับ โดยที่ ผมก็แยก ย่อยนะครับในข้อความกี้ออกมาให้ดูก็จะประมาณนี้นะของที่จำเป็นในช่วงนี้ที่เราจะต้องทำนะครับอุปกรณ์ชมพูอัญมณีวัตถุโบราณใบตอกตานะครับยัดเข้าไป เลยครับอันนี้ ต่อมานะครับจะเป็นทวีปที่2ในการแบ่งโซน CP คือบาเลเซียภาคใต้จนถึงตะวันออกนะครับจะใช้เวลาประมาณ1เดือนด้วยกัน ในโซนนี้เราควรจะมีอุปกรณ์โกลาหลทันทีนะครับควรจะมีทั้ง6ชิ้นบวก6ขึ้นไปนะครับ เครื่องประดับดึกดำบรรพ์นะครับสีชมพูเนี่ยบวก5วัตถุโบราณบวก5โทเทมแดงบวก6ได้เลยนะครับต่อมาเทวตำนานนะครับตามสัญลักษณ์เนี่ยแต่ส้มชมพูเหมือนกันแล้วแต่ดวงนะครับ หินแปรธาตุนะครับควรจะบวก8 CP ช่วงนี้จะก้าวกระโดดอีกครั้งหนึ่งจนถึง 30,000 จาก 18,000 จนถึง 30,000 นะครับ ใช้เวลา1เดือนอันนี้ผมคาดว่า1เดือนจริงๆมันน่าจะเร่งมากกว่านี้ได้แล้วนะครับ โดยที่โซนเนี้ยมันจะอยู่แถวภาคใต้จนถึงตะวันออกของบาเลนเซียนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกลไกโกลาหลนั่นเองหายากมากนะครับถ้าทำอุปกรณ์โกลาหลจะต้องมีตัวนี้ CP จะพุ่งโคตรๆย้ำว่าพุ่งโคตรๆแล้วก็จำเป็นมากๆนะครับในช่วงหลังนั่นเอง ก็คือตัวนี้ นี่แหละครับ วัตถุดิบนะครับกลไกโกลาหลนะครับเริ่มแรกมันหายากมากนะครับ ดังนั้นกิจกรรมจะเป็นตัวช่วยเสริมให้ผู้เล่นเข้าถึงวัตถุดิบต่างๆในการดัน CP ได้ดียิ่งขึ้น เหมือนต้นคลิปครับ quest หลักกิจกรรมอุปกรณ์จำไว้ครับ3อย่างนี้นะครับต่อมาครับทวีปสุดท้ายคือคามาซิเวียถึงดีแกนดีแกนยังไม่มานะขณะที่ผมพูดคลิปนี้อยู่ สิ่งที่จำเป็นในทวีปนี้ผมการันตีเลยว่าโกลาหลไม่ต้องบวก8ก็ได้บวก7ก็เพียงพอนะครับเครื่องประดับไม่ต้องบวก8ก็ได้บวก6ก็เพียงพอครับวัตถุโบราณนะครับ ดึงน้ำมันบวก7นะครับโทเทมนะครับดึงน้ำมันบวก20นะครับสามารถการตีบวกได้ 100% นะครับสำหรับโทเทมชมพูอย่าไปคิดมาก ตาสัญลักษณ์เหมือนเดิมส้มถึงจนถึงชมพูนะครับแล้วแต่ดวง หินแปรธาตุนะครับตั้งแต่เสริมประสิทธิภาพสีแดงนะครับจนถึง Chaos เลยสีชมพูก็ทำได้นะครับอันนี้ CP จะอยู่ที่ 30,000 จนถึง 50,000 นะครับระยะเวลา 3-4 เดือนแล้วแต่ patch และกิจกรรมในปัจจุบันนะอันเนี้ยจะเป็นช่วง end game แล้ว ไม่ต้องกังวลครับว่าทำไม CP ขึ้นช้ามันคือ end game ณปัจจุบัน ในวันที่ผมพูดคลิปนี้มันคือ end game นะครับอย่าคิดมาก นั้นๆขอต้อนรับเข้าสู่เนื้อหา end game ณตอนนี้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออาคาด CP จะไปไกลแค่ไหนอยู่ที่ดวงนะครับช่วงนี้ดวงมากๆอย่าไปซีเรียส end game แล้วของจริงครับดังนั้นทุกคนจะมาตันที่นี่หมด ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเติมมากเติมน้อยตันแน่นอนมันจะเริ่มตันแล้วครับช่วงนี้ดังนั้น Black Desert Mobile นะครับ จะมาตันนี่แหละช่วงนี้แหละไม่ว่าเติมมากเติมน้อย ต่อมาครับอันนี้เป็นส่วนที่นะครับเพื่อนๆอยากจะรู้มากคือสมุด skill ทองนะครับไว้เพิ่ม level skill อันนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามันจะหาง่ายมากๆในช่วงหลัง ช่วงแรกเนี่ยทำยังไงจะหาได้เยอะใช่ไหม 1. ฆ่ามอนนะครับในทวีปบาเลนเซียภาคใต้จนถึงคามาซิเวีย มันจะได้กล่องของเฉลยมาอันเนี้ยเปิดปุ๊บได้สมุด skill ทองแน่นอนหาง่ายกว่าเดิมโคตรๆนะครับ ต่อมา 2. ซากหักพังนะครับอันนี้ลงตั้งแต่แรกก็คือบอสซ่านั่นเอง 3. กลุ่มดาว ถ้าลงครบหมดค่ามอนเยอะๆจะเหลือเยอะมากๆนะครับสำหรับสมุด skill ทองนะก็คือไอ้พวกนี้นั่นเอง ด้านซ้ายนะครับจะเป็นบอสซ่าด้านขวานะครับ จะเป็นกลุ่มดาวแล้วก็2รูปล่างก็คือกล่องเฉลยที่ผมบอกฆ่า monster ได้แน่นอนครับมันต้องเป็นซีเรียสนะครับสมุด skill ทอง ต่อมาครับวิธีหาประดับชมพูมือใหม่นะ ช่วงแรกกิจกรรมจะแจกมาเนี่ยก็จะมีแดงบ้างส้มบ้างใช่ไหมต้องบอกแบบนี้ครับ ให้ทำนะครับประดับส้มเปลี่ยนเป็นแดงย่อยทิ้งนะครับ ส้มทำเป็นแดงแล้วเอาแดงย่อยทิ้งทำชมพู คุ้มที่สุดและดัน CP ได้ไกลที่สุดต้องทำตามนี้เท่านั้นนะครับหนึ่งเลยคือกิจกรรมมันแจกบ่อยมากๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ2ย่อยประดับแดงนั่นเองอย่างผมบอกไปเมื่อกี้นี้ 3 ลงรอยแยกกลหนเดี๋ยวเพื่อนๆจะตกใจว่ามันคืออะไรลองเล่นไปก่อนมันตอนนี้ณตอนนี้มีแค่2รอยแยกอนาคตจะมี3ถึง4 5รอยแยกนะครับไว้สำหรับหาอุปกรณ์ทำประดับชมพูนั่นเองนะครับไม่ต้องซีเรียสทำง่ายครับหลังๆโดยที่หินแปรธาตุต่อมานะครับหินแปรธาตุเนี่ยใช้แบบไหนดีต้องบอกว่าใช้ทั้ง4แบบครับ 1. ประสิทธิภาพหรือซูชินเองแนะนำสีแดง 2. โชคไว้ฟาร์มมีอันเดียวทำยาวๆครับ 3. แรงกล้าไว้ตีคนทำสีเขียวอันเดียวพอ ผู้กล้านะครับไว้ตีม่อนกับบอสต้องทำทั้ง3แบบ ยังไม่ต้องบวกก็ได้แต่ถ้าจะตีบวกเริ่มมาอันหนึ่งนะครับ ทำมาก่อนทั้ง3แบบไม่ต้องตีบวก หลังๆทั้ง3แบบนี้มันจะรวมอยู่อันเดียวนะครับในหินแปรธาตุเคออสนะครับถ้าจะตีบวกเริ่มมาแค่อันเดียวนะสำหรับผู้กล้าคร่าวๆประมาณนี้นะหินแปรธาตุ 3. กวาดล้างระบบกวาดล้างนะครับให้ลงตาม CP เราไปเลยสุดท้ายความรู้จะพอกันหมดการเท่ากันหมดนะครับได้เท่าไหนเท่านั้นยิ่งลงเยอะยิ่งได้ความรู้เยอะยิ่งได้มุกดำเยอะพอระบบกวาดล้างแรกๆมันหามุกดำง่าย ลงไปเลยไม่ต้องซีเรียสนะครับ โดยที่ระบบกวาดล้างก็คือระบบนี้นั่นเอง ตีบอสนะครับ ความรู้นะครับในวงเล็บสีขาวเนี่ยยิ่งเยอะของรางวัลยิ่งดีนะครับ ยิ่งเร็วเพิ่มยิ่งได้ของรางวัลนะครับลงไปเลยครับไม่ต้องซีเรียสนะ ต่อมาความรู้เนี่ยผมแนะนำเลยว่าตอนนี้มันมีระบบหาความรู้หาดุมให้ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คือเข้าที่เมนูระดมพลดินแดนผู้กล้าหาดุมแล้วส่งตัวละครรองไปหาครับผู้ปิดสิต้องบอกว่าตัวละครหลักนี่หว่าเอาตัวละครหลักไปหานะครับ เข้าได้สัปดาห์ละ6ครั้งเดี๋ยวผมทำให้ดูนะว่ามันอยู่ตรงไหน มาที่ตัวเกมครับกดเมนูครับที่มุมขวาบน จากนั้นนะครับกดประตูสำรวจ กดดินแดนผู้กล้าครับ จากนั้นเลือกหาดุมครับ ผู้เล่นใหม่จะหาความรู้ได้ง่ายกว่าเดิมเยอะมากเปลี่ยนพื้นที่เลยอันไหนยังไม่เต็มแล้วกดยืนยันกดเริ่มไปเลยของรางวัลโคตรดีโคตรบูสต์ CP ควรจะลงทุกอาทิตย์ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสัปดาห์ละ6ครั้งควรจะลงย้ำว่าควรจะลงนะครับอย่างแรกเลยอันนี้ แล้วความรู้ที่เหลือหายังไงตามทวิตต่างๆนะครับพวกความรู้ลับต่างๆเนี่ยผมขอแนะนำว่า YouTube ครับ มีหลายช่องทำไว้แล้วมันเยอะมากผมต้องขอโทษด้วยว่าผมทำไม่ได้จริงๆเพราะมันเยอะจริงไม่นั้นเดี๋ยวคลิปมือใหม่มันจะเยอะโคตรๆครับ พิมพ์ใน YouTube เลยนะแล้วก็พิมพ์คำว่า Black Desert Mobile จุดเก็บความรู้ระบุทวีปเข้าไปมีเป็นร้อยครับ พิมพ์ไปเลยครับมีเป็นร้อยหาได้เลยทั้งไทยอังกฤษมีหมดนะครับ ต่อมากิลครับ กิลเวลาหากิลเนี่ย กดหาเลยนะครับแนะนำว่าหากิลคนไทยหรือเข้ากลุ่ม Facebook เพื่อหานะครับมันมีอยู่ประมาณ2กลุ่มมันณปัจจุบันแต่ตอนนี้ผมเอามาโชว์ไม่ได้เพราะผมโดนแบนทั้ง2กลุ่มไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ ทีนี้ ช่วงแรกเนี่ยกิลอะสำคัญมากครับมันช่วยให้เรานะครับได้รับของรางวัลทำ quest guild นั่นเองรับของรางวัลจากกิลไปเลยครับง่ายๆควรจะมีกิลนะต่อมาครับหินแห่งความสมดุลนะครับมันจะได้ผลึกความโกลาหลสีส้มกับสีแดงมาใช่ไหม ถ้าหินแห่งความสมดุลเราไม่เกิน150ใช้สีแดง สีม่วง นะครับหรือสีส้มเนี่ยใช้หลังเลเวล150ไม่ต้องใช้มันเลยใช้แต่สีแดงดอกแดงได้ใช้ทันทีม่วงเก็บไว้หลังเวล150ดีที่สุด ต่อมาสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจะต้องสะสมให้ครบนะครับเลือกออฟสัตว์เลี้ยงหลักๆเนี่ยหลัง tier 5เนี่ยเพื่อเพิ่ม CP เพื่อความสามารถกับตัวของเราได้สูงสุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอแนะนำว่ามีอะไรบ้างนะและก็ควรเปลี่ยนชื่อสัตว์เลี้ยงนะครับให้ตรงกับ คอนเซปต์เราเช่น พิมพ์คำว่า AA เราจะได้รู้ว่าโอเคตัวนี้เราใช้นะควรจะเปลี่ยนชื่อตัวละครเอ้ยพูดผิดสิชื่อสัตว์เลี้ยงทุกตัวนะครับ เพราะเราจะได้จำแล้วก็เอามาใช้ได้แล้วก็ใช้เวลาผสมได้ด้วยว่าโอเคตัวนี้เราใช้นะแนะนำควรเปลี่ยนชื่อสัตว์เลี้ยงนะครับควรโดยที่สัตว์เลี้ยงเนี่ยออฟที่แนะนำก็จะมีประมาณโจมตีป้องกันนะครับตีบอสตีคนที่ผมบอกไปคือเราควรสะสมสัตว์เลี้ยงทุก tier ตั้งแต่ tier 1จนถึง tier 7จะเห็นได้ว่าจากตัวอย่างรูปภาพนี้ ยิ่งสะสมเยอะนะครับก็ทุกรูปแบบ CP เลือดเพิ่มกระจายครับผมแนะนำนะครับสัตว์ tier 5ก็คือโจมตีป้องกันบวก21จำนวน3ตัวนะครับอะไรก็ได้นะโจมตีหรือป้องกัน2ความเสียหายแก่บอสนะครับ3ตัว 12% 3ความเสียหายแก่นักผจญภัย 4% จำนวน3ตัวแล้วก็ควรหาสัตว์เลี้ยงครบทุกตัวแต่ tier 1จนถึง tier 7เพื่อเพิ่ม CP แบบถาวรทั้งตระกูลครับผม เราจะหาสัตว์เลี้ยงจากไหนบ้าง1เลยคือร้านค้า p a t r i c i o สุ่มได้แต่ tier 2จนถึง tier 6 2ร้านค้าโพลนะครับในหัวข้อลังทองคำนะครับได้ tier 6ร้านค้าทั่วไปนะครับได้ tier 1แต่แพงมาก400มุกดำนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันก็คืออันนี้นะครับ อันนี้ นั่นเอง400มุกดำแพงมากสัตว์ tier 1แล้วก็ลังทองคำครับหาได้ง่าย 3 หาได้จากกิจกรรมสำคัญที่สุดประหยัดที่สุดนะครับแนะนำเลยว่ากิจกรรมก็หาสัตว์เลี้ยงได้เช่นกิจกรรมนี้ครับ นี่นะดังนั้นเดี๋ยวผมบอกไปตอนต้นคลิป quest หลักกิจกรรมอุปกรณ์ไล่ลงมาครับ ในแต่ละวันควรทำอะไรบ้างนะครับ ผมแนะนำว่าควรจะทำ quest บอร์ดม่วงนะครับ แต่ละเมืองเนี่ยที่มีมาให้เนี่ย2 quest quest รายวัน quest รายสัปดาห์แค่นั้นพอนะครับ ที่เหลือจะมีบอร์ดหลังจากนี้นะครับ ว่าควรทำอะไรบ้าง ทีนี้ในแต่ละวันเนี่ยก็เข้าไปดูได้นะครับ ที่เมนูกดเลือกคำว่าภารกิจ จะมีบอกอยู่ว่าเราควรทำอะไรบ้างทำแค่นั้นพอนะครับ พอไม่ต้องทำมากกว่านั้นพอแล้ว ในแต่ละวันเนี่ยหลังจากที่เราทำเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว 1. เราควรฟาร์มแบบ 24 ชั่วโมงแบบ auto ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเฝ้าหน้าจอ auto เลยมีโหมดประหยัดพลังงานให้ หรือจะบอทแบบผู้นำก็ได้แล้วแต่นะครับถนอมแบตมือถือ 2. ฟาร์ม mini boss การันตีของ drop 100%ไม่งั้นต้องรอ cooldown แต่ระบบ 2 นาทีนะครับ ถ้าไม่มีหินแห่งโชค ดังนั้นนี่คือ 2 อย่างที่ผมแนะนำว่าควรจะต้องทำหลังจากที่ทำ quest รายวันรายสัปดาห์แล้วก็ quest ม่วงเสร็จแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันการหาเงินแบบไหนดีที่สุด ผมขอแนะนำว่าการทำ quest รายสัปดาห์ จะมีอยู่2 quest ด้วยกันก็คือ quest ฆ่ามอนฮาดุมหรือโกลาหล 50,000 ตัว และก็ใช้น้ำบริสุทธิ์ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็คือ2 quest นี้นั่นเอง มันจะได้บัตรนะครับเข้ารังโจรสลัดเพื่อหาของมาขายดัน CP ได้ดีที่สุดในช่วงต้นนะครับ แนะนำเลยว่าควรจะเข้าเพื่อหาของนะครับทำตาม quest รายสัปดาห์เลยอันนี้ quest รายสัปดาห์นะ ต่อมามหาทะเลทรายครับ มหาทะเลทรายจะมีอยู่2หมวดด้วยกันคือทั่วไปกับยาก มือใหม่แนะนำเลยนะครับ ถ้าไประดับยากแล้ว ขุดอย่างเดียวคุ้มกว่าตีมอนแน่นอน ขุดอย่างเดียวถ้าไปยากแล้วนะมือใหม่คุ้มแน่นอนดีกว่าตีมอนนะครับเพราะ CP เราไม่สูงนั่นเอง ดังนั้นการทำ quest เนี่ยผมขอย้ำเลยว่าผู้ผิดสิ การฟาร์มมอนในทะเลทรายเนี่ยผมขอย้ำเลยว่าถ้า CP ห่างกว่ามอนไม่เกิน 5,000 ไม่ควรไปตีเสียเวลาขุดดีกว่าครับ จะไปทะเลทรายหมวดยากได้อย่างไร เราจะต้องทำ quest เรื่องราวที่ชื่อว่าบททดสอบของอาวนะครับ โดยที่ quest นี้จะต้องฆ่า monster นะครับตระกูลอาร์คมาจำนวนประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ตัวด้วยกัน เพื่อรับฉายาเพื่อปลดล็อก quest เรื่องราวบททดสอบของอาวนั่นเองนะครับ พวกอาร์คมันตรงไหนอยู่ที่มุมซ้ายบนของแผนที่นะครับ ทั้งแบบธรรมดาหรือยากนับหมดเลยนะแนะนำว่าไปธรรมดาค่าง่ายที่สุดนะครับ หรือจะไปนะครับดินแดนผู้กล้าทะเลทรายก็ได้เพื่อเลือกตีมอนก็ทำได้เช่นเดียวกันครับหามุกดำหายังไงนะครับ ต้องยอมรับจริงๆว่าการทำระบบของเกม Black Desert Mobile นั้นค่อนข้างจะทำมาดีในการหาวัตถุดิบที่สำคัญอย่างมุกดำหาได้หลายช่องทางมากๆนะครับหนึ่งเลยคือความรู้บอสที่ผมบอกไปต้นคลิป 2 การค้าสากลไปดูคลิปผมได้ผมทำไว้แล้วฉบับมือใหม่ 2022 3. การประลองทั่วไปสนามรบลาโมเนสชินบลังคาเคีย มีหมดไอ้พวกนี้ให้มันดำให้หมดนะครับ ช่วงต้นคลิปเราจะเห็นรูปนี้ใช่ไหมรูปนี้แหละครับคือการหาความรู้บอสเพื่อฟาร์มมุกดำนั่นเองลงไปเลยครับไม่ต้องซีเรียสยิ่งลงเยอะยิ่งได้เยอะนะครับ เช่นเดียวกันครับบอสซ่าก็ลงได้เยอะยิ่งได้เยอะครับ การเล่นการค้าสากลนะครับมันจะได้มีโอกาสได้มุกดำตามเมืองต่างๆด้วยนะครับของกับกล่องถ้าเราทำกิจกรรมของการค้าสากลเนี่ยพวกตัดต้นไม้ตีมอนขุดแร่เนี่ย มันจะได้กล่องหนึ่งที่ชื่อว่ากล่องสมบัติปิดผนึกสีส้ม เอาไปเปิดลุ้นหามุกดำได้เยอะโคตรๆนะครับ ต่อมาการประลองเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่หามุกดำได้ง่ายมากๆ แค่เลเวลการประลองเปลี่ยนสีก็ได้มุกดำแล้วนะครับ ตามวันเนสได้ทุกเดือนนะครับชิมบาลังได้ทุกเดือนลงไปเลยนะครับคาเคียได้ทุกเดือนลงไปเลยครับสิ้นเดือนเจอกันมุกดำเป็นกำเป็นกองครับอยู่กับเรา ดังนั้นการหามุกดำแม้ว่าจะ CP น้อยๆก็แนะนำว่าให้ลงดามเนสหรือคาเคียดีที่สุดครับจะเห็นมุกดำได้ว่าเยอะขนาดไหนนะครับสะสมนะเยอะมากๆควรจะลงครับ ต่อมาสมบัติณตอนนี้ผู้เล่นใหม่คงอยากหายาถาวร700ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันครับว่ามันหายังไงนะครับ โดยที่สมบัติแรกก็คือความสงบของอาธานิส ซื้ออัญมณีว่างเปล่าในร้านค้าเจเวต500 อันเอาไปให้ NPC เจโนเบวาในฮาดุมไฮเดลนะครับ ใช้เหรียญฮาดุม 12.5 ล้านเหรียญการันตี 100% ได้แน่นอนครับ ต่อมาครับตะเกียงฮาดุมฆ่ามอนเตอร์ฮาดุม1ล้านตัวโดยเลือดเหลือต่ำกว่า 20% ปลอระวังเด็กนรกอาชีพชายมาฮิวครับ เลือดเราจะเต็มอีกครั้งทำให้เราฟาร์มไปเสียประโยชน์ครับ ต่อมาอย่างสุดท้ายคือยอดอ่อนคามาซิลครับ ผลิตน้ำยาฟื้นฟู HP XXL หรือยาพันนะ จำนวน 3,500 ขวดในค่ายเอาไปให้ NPC กองกัสที่แผนที่ฟาร์มดีอาร์ตคาเมออนภาคเหนือครับแค่นี้การันตีได้ของแน่นอนยาถาวร700ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนะครับแนะนำมือใหม่นะครับคู่มือมือใหม่ 2022 ต้องบอกเลยว่าสาระล้วนๆใน 20 กว่านาทีนี้ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดปุ่ม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจของคลิปครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ